เบิ่งความเป็นจริงนะครับ อีสานบ่เจ้าขายข้าวกินแล้วเด้ซุมื้อนี้
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
นี่ ชักหน้าบ่ถึงหลังแล้วต้องขายข้าวแล้วนะครับ
เออ
มันเหลือกี่กระสอบพ่อ
16
16ขายเบิดเลยบ่
หมดเลย
ขายเบิดเลยรวยแท้ๆ
รวยแน่งานนี้ ใครดูจะได้กิโลละกี่บาท
อันนี้ยังบ่ทันได้รู้ว่าเพิ่นซื้อเท่าใดนะครับ แบก
กี่กิโลพี่ทำไมแบกไหว
มันสิ โอ้
25
โตน้อยๆก็แข็งแรงเลยนี่
ต้อง50 โลเลย
นี่จังซี่แหละสิขายเบิดเลย <laughs> ขายข้าวกินเนาะ <laughs> บ่มีเงินใช้แล้วนะครับก็สิขายข้าวนี่แหละเอาเงินมาใช้ ก็สิ กี่กระสอบวะ2 5นี่7อยู่นี่8อยู่นี่8อยู่ข้างนอกกี่กระสอบไม่รู้ที่ขนไปแล้ว <laughs> บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับนี่คือชีวิตจริงนะครับ
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ขายข้าว
ยิ่งกว่าละครเลยแหละ
ขายข้าว
เพราะว่า
ขาย
บ่มีตังค์ใช้ก็ต้องขายจังซี่แหละมาซื้อเขาซื้อ มาใส่ค่านั่นค่านี่นะครับก็ โอ้ โหเบิ่งบักน้องเบสด้วยนั่น <laughs> เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำเบิดบักบ้านี่
ฝั่งเฟซเก่ง
แห้งๆดิเบส
เวลาความเก่ง
โอ้เต็มรถอาญะวะ โอ้รวยแท้ๆพอเฒ่ามื้อนี่
มันมีหมูเฉาะด้วยหรือเปล่าพ่อ
ลบไหมพ่อลบไหม
ตั้ง พูด
เอาอึบเบ็ดอึบอึบ
มีตังพอมั้ย 1 2 3 ไปท่องที่
พอป่ะหมดป่ะ
ตั้งเลย ที่ซ้ำ
ก็เปิดท้ายไว้อย่างนี้เนี่ย
ก็ทางนี้แล้ว ลมขาด
รอรับกระสอบเขาว่ะเบ็ด
จ้าบอก
เอา บึ๊บพุ่น เบิดเลยยัง เหลือถุงนึง ห้อยขายเบิดอีหลีตัวนี้ไหม ว้า เบ็ดรับไหม ครับ บึ๊บ <laughs> คนสิรวยกับมื้อนี้แหละเด้อ เสื้อลายๆ สีชมพูนั่นแหละ เจ้าของเขา <laughs> ไม่ร่วงแน่นะ ไอ้เบสมึงอยู่งั้นเหรอ มึงไปด้วยเหรอ ฮะ
เดี๋ยว
เบิ่งข้าว 16 กระสอบปุ๋ยนะครับ สิได้ส่ำใด เดี๋ยวรอเบิ่ง รอฟังนะครับ <laughs> เท่าไหร่ล่ะพ่อ
10,600
10,000 กับ 600 16 กระสอบเลยนะ
16 กระสอบ
<laughs> เบิ่งบิล นี่ 10,639 บาท 50 สตางค์ แล้วตังค์อะเบส โอ้ล่ะ โอ้โห บักเบสรวยแท้ๆ บัดนี้เนี่ย โอ้ ขายข้าวจะรวยเนาะเบสมึง <laughs> อันนี้คือเอาข้าวไปขายนะครับ ก็สิได้เงินมาใช้มาสอยในครอบครัวเนาะครับเนาะ